สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fan page และช่อง YouTube RadioByBoy นะครับ คลิปนี้เห็นจากปกคลิปนะครับ เห็นถือท่อ PVC แบบนี้นะครับ จะมาทำสายอากาศกระบองกันนะครับ ที่ความถี่ 145.000 หรือว่าความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้สูตรของเครื่องแดงแล้วก็ย่านราชการ 168 ไปด้วยนะครับ นี่สำหรับสายอากาศกระบองนะครับ มีวัสดุที่ต้องใช้หลักๆ 3 อย่างนะครับ 1 ก็จะมี ขั้วนะครับ PL 259 ตัวผู้นะครับ สายนำสัญญาณนะครับเป็น RG58 นะครับ50 โอห์มนะครับ แล้วก็ความยาวเนี่ยนะครับจะต้องมากกว่า 2 เมตร หรือ 2 เมตรก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นท่อ PVC ที่มีฝาปิดหัวแล้วก็ฝาปิดท้ายนะครับ ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 115 เซนติเมตรหรือว่า1เมตร15 เซนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย อันดับแรกนะครับเราก็จะต้องมาปอกสายนำสัญญาณ RG58 ที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้เหลือแต่ inner ข้างในนะครับ ความยาว 45.70 เซนติเมตรนะครับ ได้สายนำสัญญาณแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะต้องมาวัดขนาดท่อ PVC นะครับ มาร์กแล้วก็เจาะรูเลยนะครับ ที่ความยาว 90.4 เซนติเมตรครับ เจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำสายนำสัญญาณนะครับที่ได้ปอกไว้นะครับที่มี inner นะครับ ใส่เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วก็ดันให้ไปถึงปลายนะครับ ที่ความยาว 90.4 พอมาโผล่ฝั่งนี้แล้วนะครับ ให้เรางอนะครับ ปลายซ้ายนำสัญญาณเนี่ยนะครับ นิดเดียวนะครับ แค่นิดเดียวแล้วก็นำฝามาปิดนะครับ เพื่อเป็นการล็อกนะครับ ไม่ให้มันหลุดกลับไปนะครับ แล้วเราก็มาดึงฝั่งนี้ให้ตึงนะครับ ดึงให้ข้างในมันตึงนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พันนะครับ วนรอบท่อ PVC นะครับ 8 รอบนะครับ ที่ความถี่ 145 นะครับ หรือว่าย่านวิทยุสมัครเล่นนะครับ 8 รอบนะครับ พอเราพันครบ 8 รอบแล้วนะครับ ให้เรามาเจาะรูนะครับ ให้ตรงกับด้านบนนะครับ อีกรูหนึ่งเพื่อที่จะนำสายนำสัญญาณนะครับ สอดเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เข้าขั้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้สายอากาศกระบองนะครับ ที่ความยาว1เมตร15เซนนะครับ ก็ไม่ถือว่ายาวไปแล้วก็สั้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่ากันเลยดีกว่าว่า VSWR จะเท่าไหร่นะครับ ได้มาแล้วนะครับกับสายอากาศกระบองนะครับ ที่มีความยาวเมตรกว่าๆนะครับเมตร15นะครับ นี่จริงๆน่าจะต่อสายนำสัญญาณออกมามากกว่านี้นะครับ ควรจะใช้มากกว่า 2 เมตรนะครับ อันนี้คือ 2 เมตรเป๊ะๆเลยนะครับทำให้ดูว่ามันออกมาเท่านี้เนาะ พ่นสีดำนะครับ สวยงามเรียบร้อยนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะคุยกับใครได้บ้างนะครับ มีใครอยู่บ้างไหมเอ่ยเดี๋ยวนะ
พูด แต่ทันครับไม่กล้าพูด แต่ลักษณะเดียวกัน
รับได้นะครับ รับได้
เอาไปก่อน บางทีตังกว่าจะได้ทวงแล้วทวงอีกว่าเรื่องมากปัญหาเยอะไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ได้ว่า โอ้ยอยู่ยากนะ ไม่กล้าพูดในความที่ ครับ
ขออนุญาตครับ
เลยครับ
ขออนุญาตเรียกขานเพื่อนสมาชิกครับ Echo 27 India Mike X-ray Echo 25 Echo Tango Tango Echo 27 India Mike X-ray Echo 25 Echo Tango Tango ขอบคุณครับ P2 KSO Echo 25 ETT Standby ครับ
อ้าวครับภารกิจราบรื่นนะครับ Echo 25 ETT ไทยได้ทุกแคสออกครับ standby เรียนเชิญสนทนาต่อครับ
เราก็แล้วเด็กน้อย
สวัสดีครับ H2 ENN รับผมผ่าน repeater ดีไหมครับเนี่ย
ดีก็จะไป ETT รับดีครับผม สวัสดีครับ
พอดีปิดเทอมผมก็ทำอะไรเล่นไปเรื่อยเนาะเขาไม่ให้ออกจากบ้านก็เลยทำสายอากาศกระบองเล่นครับ โอ้โหทำไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องตัดแต่งเลยอะค่า VSWR ลงเป๊ะๆเลยครับ H2 ENN ถือว่าโชคดี
ดีมั้งเกี่ยวกับความเก่งว่า
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ฟุกครับฟุก H2 ENN Echo 25 ETT อยู่ร้านไหมครับเนี่ยวันนี้
ปิดครับผมไม่ได้เปิดแค่รับสั่งอย่างเดียวครับผม
อ๋อ เป็น Delivery ใช่ไหมครับ หรือว่ามาเอาหน้าร้านแล้วเอากลับไปกินบ้าน
เนี่ยสั่งก็ได้หรือมาเอาก็ได้ ส่วนมากโรงพยาบาลก็จะสั่ง ไปส่งครับ แต่เขาก็มาสั่งที่บ้านก็มีนั่งที่หน้าร้านแล้วก็นั่งคอย
รับทราบข้อความเลยครับ H2 ENN Echo 25 ETT ยังไงแล้วช่วงนี้เนาะได้โอกาสที่จะหยุดงานเนาะก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับท่านยังไงแล้วผมขออนุญาตก่อนนะครับ73ครับ
73ครับผมดูไฟ ETT 82 EN ครับ
โดยปกติแล้วนะครับจากตรงนี้นะครับสายอากาศมือถือสายอากาศยางทั่วไปนะครับไม่สามารถที่จะสนทนา repeater ได้นะครับซึ่งอยู่ห่างกันมากนะครับจากตรงนี้ไป repeater ใช้สายอากาศกระบองนะครับนี่ไปถึงนะครับชัดเจนนะครับทั้งภาคส่งและภาครับนะครับมีข้อแนะนำก็คือควรที่จะทำให้สายนำสัญญาณที่โผล่ออกมานี้ยาวขึ้นนะครับหรือว่าเราจะเอาขั้วไปติดเลยก็ได้แล้วก็เป็นสายอากาศมือถือแต่มันก็จะดูใหญ่เทอะทะไปเนาะยังไงแล้วขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับมีข้อติชมหรือว่าข้อแนะนำตรงไหนก็ฝากกันเข้ามาได้ใต้ช่องคอมเมนต์เลยนะครับสวัสดีครับนัทจากเพจ RadioByBoy ครับ